ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 ทุ่ม 41 นาที ต่อไปนี้จะเป็นการพบกันระหว่างทีมตาเอิร์ธ กับทีมตาโอ๊ต นักกีฬาจะเป่ายิงฉุบกัน เพื่อเลือกเขี่ยและเลือกแดน เฮ้ย ทีมตาอ้นชนะ เอา <laughs> เอาเลือกอะไรครับ เอาเขี่ยนะครับ นี่
มันหลาย
อ่ะ
มันหลายผม
ปีดปีด เอาแล้วครับจังหวะนี้ โอ๊ตล็อกอยู่ ล็อกอยู่ เปิดบอลมาให้แท็กเตอร์ แท็กเตอร์ว่าไง ว้า นี่ตาอ้นจะส่งให้เอิร์ธ ส่งว่าไง โอ๊ตเข้าแล้วจังหวะนี้ บอลอยู่ที่เอิร์ธ บอลอยู่ที่เอิร์ธ โอ๊ตแย่งมาได้ เอ้า โอ๊ตล็อก โอ้ มองไม่เห็นว่ะ วันนี้โอ๊ต โอ๊ต โอ๊ตล็อกมาจังหวะนี้แบกสอง โอ้โห โอ้โห ปีดเป่าไปดิ กรรมการไม่เป่าครับ เล่นต่อ แต่นักกีฬาแม่งเจ็บเลยนะครับ โอ้โห เป็นยังไงบ้างครับ เฮ็ด ตาอ้นยังอยู่ปะ ยังโชว์สเต็ป เรียบตี เดี๋ยววันนี้ว่าไง ว้า เตะออก ว้า เตะออกไปนะครับ ตาอ้น บอลก็ได้เริ่มมาที่แท็กเตอร์ แท็กเตอร์ส่งให้โอ๊ต โอ้โห แต่ว่าให้มันเลื่อมตานะครับจังหวะนี้ นี่โอ๊ตยังล็อกอยู่ แม่งเห็นปะวะ โอ๊ตล็อกไปจังหวะนี้ว่าไง ยังมาได้ บอลก็ได้ออกไปแล้วนะครับ
มา มา
เอา นี่ บอลอยู่ที่ตาเอิร์ธ ตาเอิร์ธเป็นลูกตั้งเตะ เฮ้ย ใจเย็น ยังไม่ได้เปิด ตาเอิร์ธบอก ถ้าเปิดเดี๋ยวมีแตกครับ ตาเอิร์ธบอก ตาเอิร์ธว่าไง มองหาเพื่อนอยู่ เอิร์ธเปิดขึ้นไปจังหวะนี้ โอ้โห หลุดไปที่แท็กเตอร์เลย แท็กเตอร์ แท็กเตอร์ล็อก ล็อกที่เอา โอ้โห เปิดมาเลย นี่ตาเอิร์ธสกัดออกไปได้ ก็เป็นลูก เตะมุม ของทีม แท็กเตอร์ หรือว่าทีมตาโอ๊ต บอลมา <laughs> เฮ้ย แท็กเตอร์ นี่แท็กเตอร์ยัง ล็อกอยู่ มาที่โอ๊ต โอ๊ตตอนนี้ว่าไง ซัดเลยเปล่า ซัดแล้วจ้า เฮ้ย จ้าเอิร์ธก็ได้ยิงเข้าประตูตัวเอง
อะไรวะ
1 ประตูต่อ 0 นะครับ โอ้โห แม่ เป็นลูกเขี่ยกลางนะครับ จากวันนี้ว่าไง ตาอ้นบอกให้เหยียบบอล
เหยียบ
ซัดเองเลยครับโอ้โหอย่างมาดิเจตขาดโอ้โหเรียบร้อยเลยครับโอ้ ดูภาพช้าไม่ทันนะครับ
เอ๊ะเอิร์ธยิงเขา
ว่าโทรศัพท์ไม่
เดือไหมวะ
บันทึกบ่ได้
สั้นมาเดือ
โอ้โหหนึ่งเท่ากันอย่างรวดเร็วเลยนะครับ มาฝั่งของไดเตอร์ เขี่ยกลาง ตาโอ๊ตเองว่าไงเฮ้ยใส่สูตรว่าไงเทคเตอร์ล็อกอยู่ล็อกมาที่เอิร์ธออกมารับบอล โอนยัง เก็บบอลได้วันนี้ใช้สเต็ปแซมบ้า วันนี้โอ้โหบอล ออกข้างไปนะครับเอ้ยออกข้างไปออกหลังนะครับโดยเทคเตอร์เป็นคนทัชบอล โอ้จานโอ๊ตแม่งเลื้อนว่ะ
ถือไปเอา
นี่เอิร์ธก็จะตั้งเตะ จากหน้าประตู นี่นะครับประตู
เข้าสู่หลังประตู นะมี อย่างเอา
จะเล่นกันอย่างนี้เลยครับ
โอ้
นักกีฬาเริ่มมีปากเสียงกัน โอนล็อกมา <laughs> ว่าไงโอนยังอยู่ไปต่อครับโอนเดี๋ยวโดนโอ๊ตมาโอ้รอดดักไปหนึ่งทีแต่โอนยังล็อกอยู่ <laughs> ล็อกอยู่โอ้โหโอนแยงโอ๊ตแยงมาได้มาที่เอิร์ธเอาเอิร์ธจับบอลเราครับโอ้โห แท็กเตอร์ว่าไงโอ้โหจังหวะนี้ไม่เข้านี่หมาโอ้โหเรียบร้อยครับโดน <laughs> เมื่อกี้นี่โดนบอลครับโดนบอลแต่เสียดขานิดนึงครับ จะเป็นลูก เตะมุมของทีมตาโอ๊ตนะครับ ก็เซตมุมก่อน เป็นยังไงเทคเตอร์
เฮ้ยจานไม่ได้ตัวมุมเลยจาน
เปิดมุมให้ โอ๊ต เทคเตอร์ขึ้นให้โอ๊ตเอาโอ๊ตวันนี้ว่าไงล็อกอยู่มือประตูเอิร์ธออกมาสกัดออก อันนี้ลูกนี้ออกข้างไปไหมครับ
เฮ้ย
เฮ้ยผมได้อาจารย์
เฮ้ยตาอ้นทุ่มมาให้แท็กเตอร์ ล็อกอยู่ตาอ้นมา อ้น 2-1ว่าไง 2-1นี่ล็อกแรก นี่ล็อก ผ่านไปหนึ่งคนเราโอ๊ตอยู่ดีๆก็ขาอ่อนล้มลงไปครับโอ้โห อ้นจิ้มโอ้โหเรียบร้อยครับออกไปเลยครับ แท็กเตอร์ก็เปิดขึ้นมาให้โอ๊ตโอ๊ตโล่งๆเลยครับอยู่ที่ เห็นเอิร์ธคนเดียวแต่มองไม่เห็นโอ้โหเข้าไปแล้วครับ 2-1เรียบร้อยเลย เนี่ยถ้าดีใจแอกจัดนี่ไง
ต้องแหลมไปอยู่มังมุมวะเอ็นบนเขา